เอาสองอย่างนี้ก่อนทำ ลอกลาย รอนักเรียนเขาก่อน
ครับ
วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่อำเภอตะโหมด จังหวัดสุเอ้ยจังหวัดพัทลุง
จังหวัดพัทลุง
ตอนนี้เรามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำค่ะ ชื่อว่า เขาหัวช้าง ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> วันนี้เราจะมาทำ วาดภาพสตรีทอาร์ตบน
บน
อาคาร
อาคาร
อาคารนี้จะเป็นอาคารสูบน้ำ ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างวันนี้
ความรู้สึกวันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มา ร่วมโครงการในวันนี้ครับเพราะว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆ
แล้วก็เราได้ออกจากสถานที่ด้วย ได้มาดูสถานที่รอบๆ แล้วก็ได้ลงพื้นที่
สวัสดีค่ะ ชื่อ นางสาวกัญญามาศรัตนคำค่ะ ขอเรียบเรียงก่อนนิดนึง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญามาศรัตนคำค่ะ รู้สึกว่าเราได้สร้าง แลนด์มาร์คแห่งใหม่ด้วย ความรู้ที่เรามีค่ะ มาสร้างกับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ สร้างให้ให้กับที่นี่ค่ะ ให้เป็นแลนด์มาร์คที่นี่นะคะ ก็มีแลนด์มาร์คอยู่แล้วนะคะ ก็คือเขื่อนหัวช้าง แล้วก็มีคานังค่ะ สร้างคานังให้เป็นแบบแลนด์มาร์คของที่นี่ให้ ให้ทุกทุกคนที่ผ่านมาหรือว่าได้ที่มาเที่ยวที่ ที่ที่เขื่อนนี้นะคะ ได้มาแบบมาถ่ายรูปว่าเออที่นี่นะมีคานังที่ว่าเหมือน เป็นชนเผ่าหนึ่งของเงาะป่า